ไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ ภาพลักษณ์ของสวีเดน คือประเทศที่สงบสุข ปลอดภัยและมีการปกครองที่เป็นประชาธิปไตย แบบสังคมที่ก้าวหน้า แต่ในปัจจุบันสวีเดนต้องเผชิญกับภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างจะเป็นปัญหา การสังหารหมู่ด้วยอาวุธปืน การโจมตีด้วยระเบิด ความรุนแรงของแก๊งที่น่าตกใจมากขึ้น เด็กวัย สิบสาม ปีกลายเป็นนักฆ่า บ้านเรือนถูกทำลายด้วยระเบิด ความรุนแรงของสงครามแก๊ง ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มาจนถึงปัจจุบัน รุนแรงถึงขั้นต้องเรียกทหารเข้ามาปราบปรามเลย แม้ว่าระดับความรุนแรงจากปืนในสวีเดนเนี่ยยังคงต่ำกว่าถ้าเทียบกับสหรัฐอเมริกา แต่เมื่อเทียบกับมาตรฐานยุโรป โดยเฉพาะประเทศในกลุ่มนอร์ดิก สวีเดนนับว่าเป็นประเทศที่มีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากปืน สูงขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อ ในปี สองพันยี่สิบสอง ประเทศสวีเดนที่มีประชากร สิบ ล้านคน มีการยิงกันตายถึง สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้ง ทำให้อัตราการเสียชีวิตจากอาวุธปืน ต่อประชากรสวีเดนเนี่ยสูงเป็นที่หนึ่ง ร่วมกับโครเอเชียในสหภาพยุโรป คำถามก็คือทำไม ดินแดนแห่งอีเกียถึงได้เกิดปัญหาอาชญากรรมและแก๊งนักเลงมากขนาดนี้ สาเหตุแรกก็คือการครอบครองอาวุธปืน และการลักลอบนำเข้าอาวุธปืนเป็นเรื่องที่ง่ายมากในประเทศนี้ เนื่องจากสวีเดนเนี่ยมีแนวชายฝั่งที่ยาว ยาวมากกว่า สามพัน กิโลเมตรอะทำให้ไม่มีการเฝ้าระวัง หรือการเฝ้าระวังมันก็หละหลวม ที่จะครอบคลุมได้ทั้งชายหาด การลักลอบนำของเถื่อนเข้ามาโดยเฉพาะอาวุธปืน ก็เป็นเรื่องที่ง่ายมาก ตำรวจประมาณการว่าในกรุงสต็อกโฮล์ม เพียงแห่งเดียวนะ ในที่เมืองเดียวเนี่ย มีการจับกุมปืนผิดกฎหมายมากกว่า สามพัน กระบอก ซึ่งเยอะกว่าลอนดอนถึง สาม เท่า แม้ว่าลอนดอนเนี่ยจะมีประชากรมากกว่าถึง สิบ เท่าตัว แต่ลอนดอนเนี่ยแม้จะไม่มีอาชญากรรมปืนเท่าสวีเดน แต่อาชญากรรมด้วยมีดเนี่ยสวีเดนอาจจะเทียบไม่ติดนะในลอนดอนเนี่ยและปัญหาที่สองที่มันยึดโยงกันที่ทำให้สวีเดนกลายเป็นดินแดนนองเลือด ก็คือแก๊งนักเลง มีการรายงานจากตำรวจสวีเดนว่าอาจจะมีกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อตั้งตัวเป็นแก๊งนักเลงประจำถิ่นมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน แต่รัฐบาลบอกว่าอาจจะมีกลุ่มวัยรุ่นสูงถึง สามหมื่น คนที่ตั้งตนเป็นแก๊งอาชญากรรม ความรุนแรงของแก๊งก็รุนแรงอย่างน่าเหลือเชื่อ ในเดือนกันยายนของปี สองพันยี่สิบ มีการสังหารกัน สาม ครั้งภายใน สิบสอง ชั่วโมง ในกรุงสต็อกโฮล์ม การปะทะกันระหว่างแก๊ง สังหารวัยรุ่นนอกสนามฟุตบอลที่มีเด็กๆเล่นอยู่ ก็เคยทำมาแล้ว หรือการเสียชีวิตของหญิงสาวที่ถูกลูกหลงจากระเบิด จากการทิ้งผิดที่ ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เรื่องนี้เนี่ยแม้แต่รัฐบาลสวีเดนก็ยังหาทางออกได้ไม่ชัดเจน ไม่รู้ว่าทำไมกลุ่มวัยรุ่นสวีเดนบางส่วน ถึงมีแนวคิดในการก่อตั้งแก๊งอาชญากรรม หรือใช้ความรุนแรงในการประกาศศักดา และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ กลุ่มแก๊งนักเลงอาชญากรรมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอายุน้อยมาก บางคนนี่มีอายุแค่ สิบสาม ปี ซึ่งตำรวจสวีเดนเรียกเด็กพวกนี้ว่าเด็กทหาร แต่ถ้าเป็นบ้านเราอาจจะเรียกว่าเด็กเปรต ซึ่งมีเด็กที่อายุ สิบสาม ปีถึง สิบห้า ปีเนี่ยมากถึง หนึ่งพันสองร้อย คนเลย และเด็กกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็ยังถูกจับกุมในคดีอาชญากรรมเกินครึ่งด้วย ปัญหาที่แท้จริงก็คืออายุขั้นต่ำในการรับผิดชอบทางคดีอาญาของสวีเดนคือ สิบห้า ปี เพราะฉะนั้นแล้วเด็กที่อายุไม่ถึง สิบห้า ปีเนี่ยมักจะไม่ได้รับการลงโทษที่สาสม แม้ว่าจะก่อคดีร้ายแรงก็ตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ไม่สามารถถูกจับกุมและถูกตัดสินจำคุกได้ และกฎหมายล่าสุดก็ยังระบุว่าควรจับกุมผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเป็นทางเลือกสุดท้าย และควรจำคุกผู้ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ในสถานการณ์พิเศษเท่านั้น กฎหมายเหล่านี้มีจุดประสงค์ก็คือปรับปรุงสิทธิของผู้กระทำผิด และช่วยให้เยาวชนกลับคืนสู่สังคมได้ง่ายขึ้น แต่ทว่ามันกลับกลายเป็นดาบสองคม ที่แก๊งนักเลง แก๊งมาเฟีย แก๊งอาชญากรผู้ใหญ่เนี่ยใช้ช่องว่างของกฎหมายนี้ในการปั้นนักฆ่าเด็ก นักฆ่าที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี จะถูกเอามาเลี้ยงไว้ในแก๊ง ให้ทำสิ่งรุนแรงหรือแม้แต่ฆ่าคน เพราะพวกนักเลงรู้ดีว่า ไอเด็กคนนี้ต่อให้มันโดนจับ มันก็จะไม่ติดคุก ซึ่งก็จะนำไปสู่การซัดทอดเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าเด็กไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซัดทอดใคร เพราะต่อให้กูทำผิดแค่ไหน กูก็ไม่ติดคุกอยู่ดี โดยที่ผู้เชี่ยวชาญของสวีเดนก็กล่าวว่ากฎหมายนี้ของสวีเดน ปกป้องความสมบูรณ์ของอาชญากร และละเลยผู้ที่เป็นเหยื่อ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ตำรวจสวีเดนเนี่ยยังไม่สามารถได้รับอนุญาตให้ดักฟังโทรศัพท์ของอาชญากรได้เลย ขณะที่ทาง ดี อี เอ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยดักฟังทางดาวเทียมกันเป็นเรื่องปกติเลย ดักฟังแก๊งอาชญากรแต่สวีเดนทำไม่ได้นะ ผิดกฎหมายสิทธิมนุษยชน จะไล่จับอาชญากรทั้งทีเนี่ยเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากในประเทศสวีเดนทำให้ตำรวจเนี่ยไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วที่แย่เข้าไปกว่านั้นก็คือ ผู้อพยพ จากข้อมูลของนิตยสาร The Economist ระบุว่าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสมาชิกแก๊งในสวีเดนเป็นผู้อพยพ โดยส่วนใหญ่แล้วมาจากอิรัก โซมาเลีย เลบานอน ตุรกี ซีเรีย และประเทศในคาบสมุทรบอลข่าน แต่ว่าก็มีข้อโต้แย้งนะ ว่าข้อมูลนี้อาจจะเป็นการโทษผู้อพยพมากเกินไป เพราะว่าถ้าเทียบกันในปี สองพันสิบห้า เยอรมนีก็เปิดรับผู้อพยพมากกว่าสวีเดนด้วยซ้ำ แต่กลับไม่เคยมีปัญหาอาชญากรรมรุนแรงเท่าสวีเดน มันอาจจะชี้ว่าจริงๆแล้วรัฐบาลสวีเดนนี่แหละ ที่ล้มเหลวในการรวมกลุ่มผู้อพยพให้สามารถเข้ากับสังคมได้ ก็เลยนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงในสังคมมาจนถึงปัจจุบัน แต่ถึงอย่างนั้นแล้วก็ไม่ใช่ว่าสวีเดนไม่เคยทำอะไรรุนแรงนะ ในปี สองพันยี่สิบ ย้อนกลับไป ห้า ปีก่อน ทั่วโลกเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับโรคระบาดโควิด สิบเก้า ตำรวจยุโรปเนี่ยได้ร่วมกันถอดรหัส รหัสที่ชื่อว่า EncroChat ซึ่งเป็นที่นิยมในแก๊งอาชญากรรม ในปีนั้นเนี่ยเกิดการจับกุมครั้งใหญ่หลังจากถอดรหัสได้ไปทั่วทวีปยุโรป แล้วในสวีเดนเนี่ยสามารถจับกุมอาชญากรได้ถึง สี่ร้อย คน การกวาดล้างครั้งนั้นน่าตื่นเต้นมาก ดูเหมือนว่าเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่สำหรับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของสวีเดน แต่ในภายหลังมันเงียบสงบไปแป๊บเดียว การกวาดล้างแก๊งอาชญากรครั้งนั้นกลับกลายเป็นความผิดพลาดที่อันตรายมาจนถึงปัจจุบัน พอเมื่อหัวหน้าแก๊งถูกกำจัดไป ก็ทำให้เกิดช่องว่างทางอำนาจ มาโดยที่สมาชิกแก๊งรุ่นใหม่เนี่ยก็ต้องการที่จะแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าแก๊ง ซึ่งคนที่จะเข้ามาชิงตำแหน่งหัวหน้าแก๊งก็ดันเป็นเยาวชนที่อายุน้อยกว่าหัวหน้าคนเก่า นักข่าวชาวสวีเดนคนหนึ่งเคยกล่าวว่าการจับกุมหัวหน้าแก๊งในปี สองพันยี่สิบ นำไปสู่ความโกลาหลมาจนถึงปัจจุบัน โดยที่สมาชิกแก๊งที่อายุน้อยมากก็พยายามแย่งชิงอำนาจในตลาดค้ายาเสพติดที่มีกำไรสูง เด็กๆเหล่านี้มีความเคารพต่อชีวิตคนอื่นต่ำมาก คือไม่ได้สนใจเลยว่าตัวเองจะสร้างความรุนแรง กลายเป็นภัยสังคมเป็นภาระสังคมมากแค่ไหน เด็กพวกนี้มีความพร้อมที่จะใช้ความรุนแรงถึงชีวิตแบบไม่ลังเล คือผมเข้าใจความเป็นเลือดวัยรุ่นนะ ถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงที่เรายังเป็นเด็กอะเรามักจะทำอะไรห่ามๆ เรามักจะทำอะไรเพื่อดึงดูดความสนใจ ไม่ใช่เพื่อเงินด้วยนะ ไม่ใช่เพื่อฐานะยศถาอะไรแบบที่คนโตเขาคิดกัน แต่มีแค่เป้าหมายเดียวเลยที่เด็กวัยรุ่นมักจะทำ ก็คือการได้รับการยอมรับจากกลุ่มเพื่อน นั่นคือหัวใจหลักสำคัญของแก๊งอาชญากรวัยรุ่นในสวีเดนเลย พวกเขาพร้อมจะใช้ความรุนแรงเพื่อให้เพื่อนมองว่าเขาเจ๋ง พวกเขาพร้อมที่จะฆ่าใครก็ได้ เพื่อให้ทุกคนยำเกรง เพื่อให้เพื่อนมองว่ามึงแม่งโคตรเท่เลยวะซึ่งมันทำให้เกิดการเสียชีวิตของผู้บริสุทธิ์หลายราย จากความเข้าใจผิด หรือไม่ก็ตั้งใจ เพื่อที่จะแสดงแสนยานุภาพแบบผิดๆของตัวเอง ณ ปัจจุบันเนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า รัฐบาลชุดปัจจุบันของสวีเดนก็พยายามแก้ไขปัญหานี้ พวกเขาพยายามใช้แนวทางผสมผสานระหว่างการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวด และก็มาตรการการป้องกันอาชญากรรมแบบอ่อนโยน คือเมื่อก่อนเนี่ยสวีเดนมีกฎหมายแรงงานที่ค่อนข้างเข้มงวด กฎหมายแรงงานที่สวีเดนเนี่ยใครก็ตามที่เข้ามาใหม่ก็ทำงานถูกกฎหมายได้ยาก โดยเฉพาะผู้อพยพ ด้วยการที่หางานเนี่ยมันยากมากๆ ทำให้ผู้อพยพส่วนใหญ่ก็หันเข้าหางานผิดกฎหมาย โรงเรียนก็มีคุณภาพต่ำ โรงเรียนสำหรับผู้อพยพอะนะ ทำให้เยาวชนผู้อพยพไม่มีแรงจูงใจในการเรียนต่อ ก็กลายเป็นนักเลงดีกว่า และศูนย์เยาวชนในท้องถิ่นเนี่ยก็มักถูกแก๊งเข้ายึดครอง เด็กวัยรุ่นที่ว่างงานหรือขาดจุดมุ่งหมาย ก็เข้าร่วมแก๊งเพื่อแสวงหาการยอมรับและสังคม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรัฐบาลชุดใหม่ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเสนอเพิ่มโทษ อ้าว ไม่ประนีประนอมแล้วโหดเลย มีการเสนอเพิ่มโทษและสร้างคุกที่เกี่ยวข้องกับแก๊งโดยตรง เหมือนเหมือนเหมือนคุกซีคอตของเอลซัลวาดอร์ที่ใช้ขัง เอ็ม เอส สิบสาม สวีเดนก็คิดที่จะใช้โมเดลนั้นในการสร้างคุกเฉพาะแก๊งขึ้นมา และคิดที่จะสร้างเรือนจำเยาวชนสำหรับเด็กที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรงระหว่างอายุ สิบห้า ปีถึง สิบเจ็ด ปี โดยคิดว่ามาตรการเหล่านี้ก็น่าจะปราบปรามแก๊งอาชญากรเด็กได้ และตำรวจเนี่ยก็จะได้รับอำนาจในการหยุดและตรวจค้นในพื้นที่ที่กำหนดโดยไม่ต้องมีเหตุน่าสงสัย ไม่ต้องใช้หมายศาลหรืออะไร ซึ่งแม้ว่าจะเป็นมาตรการที่ขัดแย้งกับความเป็นประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนดั้งเดิมของสวีเดน แต่รัฐบาลใหม่ก็มองว่ามันจำเป็น เพราะถ้าหากว่ามันอันตรายก็ควรจะต้องตัดไฟแต่ต้นลม และวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือโครงการแทรกแซงความรุนแรงของกลุ่มนักเลง แนวคิดนี้เป็นของสหรัฐอเมริกานะ โครงการนี้จะทำงานด้วยการที่ตำรวจเนี่ยจะเรียกสมาชิกแก๊งมาเข้าร่วมประชุมแบบภาคบังคับ โดยจะมีเหยื่อของแก๊งอาชญากรรมของแก๊งตัวเองเนี่ยมาเป็นผู้เผชิญหน้าแบบเข้าประชุมกันประจันหน้าเลย พร้อมเสนอทางเลือกในการหลุดพ้นจากวงจรอาชญากรรม และเมืองมัลเมอร์ก็ได้นำร่องโครงการนี้ไปตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด และดูเหมือนจะประสบความสำเร็จอย่างมาก มีอาชญากรกลับใจเนี่ยเยอะพอสมควรเลยจากการเข้าร่วมโครงการนี้ และณปัจจุบันรัฐบาลก็ยังทำงานกันอย่างแข็งขัน เพื่อปราบปรามปัญหาแก๊งอาชญากรรมเด็กในสวีเดน แล้วก็ไม่แน่ชัดว่ามาตรการเหล่านี้จะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างถาวรหรือเปล่า แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าสวีเดนเนี่ยทำงานอย่างตรงไปตรงมา และยอมรับว่าประเทศของพวกเขาเนี่ยกำลังประสบปัญหาอยู่จริงๆ ดีอย่างที่สวีเดนเนี่ยเขาไม่เคยหลอกตัวเอง ปัญหาอันไหนที่มันเกิดขึ้นเขาก็บอกให้รับรู้จริงๆ และพยายามแก้ไขอย่างตั้งหน้าตั้งตาจริงๆ มาตรการเหล่านี้ก็นับว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญสำหรับสวีเดน ในการกลับมาเป็นประเทศที่สงบสุขและปลอดภัยดังเช่นที่เคยเป็นมาก่อน